เมื่อเครือข่ายบังเปรมล้มเจ้าประกอบด้วยผู้มากบารมีซึ่งผมคัดออกมาเนี่ยอย่างน้อย สิบเอ็ด คนประกอบด้วยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายอารีวงศ์อารยะนายวันมูฮัมหมัดนอมทานายอารีเพ็ญอุตรสินนายเด่นโตมีนา นายมุกสุไลมานนายอนุมัติอามัดนายชาดาไทยเศรษฐ์ซึ่งเป็นพี่ชายของรัฐมนตรีมนัญญาไทยเศรษฐ์นายสุรินทร์พิศสุวรรณและอื่นๆอีกมากมายนี่คือเครือข่ายที่ยกมาดูเป็นเบื้องต้น ถ้าเครือข่ายบังเปรมล้มเจ้ารับนโยบายมาจากบังเปรมล้มเจ้าในขณะเดียวกันมุสลิมมากบารมีเหล่านี้ยังคงมีบทบาทมีบารมีทางด้านการเมืองอย่างล้นเหลือถามท่านวิทยากรว่ามุสลิมมากบารมีซึ่งเป็นเครือข่ายเหล่านี้เขาจะเดินแผนในการเปลี่ยนไทยเป็นอิสลามอย่างไรคำถามคืออย่างไรจะเดินแผนอย่างไรเมื่อกี้ถามว่าจะเดินต่อไหมทุกท่านตอบเหมือนกันว่าเดินต่อทีนี้เดินต่ออย่างไรนะครับท่านศาสตราจารย์ครับ
ครับ
จะเดินต่ออย่างไรครับคิดว่าเรื่องนี้
คือผมเชื่อเหลือเกินว่ามันได้รับการทำเป็นพิมพ์เขียวมานานแล้ว
อ่าพิมพ์เขียว
นะครับ วันนี้เขาไม่ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องไปคิดโดยวิธีการ คือเดินตามพิมพ์เขียวที่เขาวางไว้ทั้งหมดคือประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
อย่างที่ผมให้แนวคิดไว้แล้วว่า วันนี้เขาเดินทางมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
ครับเหลืออีกแค่เลือกตั้งครั้งสองครั้งแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอ๋อเมื่อคืนเราคุยกันที่ว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับมีการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยอาจจะเป็นครั้งหรือสองครั้งอาจจะมีนายกมุสลิม
ครับอ๋อคือมุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางอำนาจ
นะครับ คือวัน ศูนย์กลางอำนาจอย่างเดียวครับเราเราเห็นวิธีคิดของเขาเนี่ยเขาคิดที่จะปกครองเขาถึงกระโดดไปอยู่กับกรมการปกครอง
ครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายคือปกครองถึงจะเปลี่ยนไทยเป็นอิสลามได้
ปกครองอย่างเดียวฮะมันมันเป็น มันเป็นความเชื่อมันเป็นลัทธิปกครอง
เพราะเมื่อปกครองก็ต้องเข้าสู่อำนาจถึงจะปกครองได้เข้าสู่อำนาจก็คือเข้าสู่สภา
อำนาจอย่างเดียวครับ ครับเข้าสู่วันนี้ผมถึงบอกว่าวันนี้เรามีรัฐมนตรีเป็นมุสลิม
มีหลายคนละ
มีหลายคนแล้ว
มีหลายคนละในอดีตก็เคยมี
และที่สำคัญวันนี้ ผมถึงเชื่อว่ามีการเลือกตั้งอีกสองครั้งข้างหน้าผมเชื่อว่ามีนายกรัฐมนตรีที่นับถือมุสลิมแน่นอนมาจากการเลือกตั้ง
ทำไมถึงมั่นใจอย่างนั้นครับเป็นเพราะเป็นเพราะเงินหรือเป็นเพราะคนไทยรู้ไม่ทันหรือยังไงในความคิดของศาสตราจารย์
วันนี้วันนี้ผมบอกไงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาประสบความสำเร็จทุกด้านเนี่ยเนื่องจากเขามีทุน
มีทุน
มีทุน
อ่ามีกองเสบียงใหญ่
ผมเคยบอกตลอดแล้วว่าทุนมาจากต่างชาติ
ต่างชาติกษัตริย์ซามาน
และ ก็
ตะวันออกกลาง
ก็พูดย้ำๆบ่อยมากกับกับที่มาของทุนและที่สำคัญเขายังมีตราปิงเนี่ย
ครับ ตาฮาลาน
ใช่เนี่ยเป็นเป็นตัวเป็นกลไกขับเคลื่อน
อืม เป็นทุนที่คนไทยทั่วประเทศสนับสนุน
ก็โดยการเห็นแก่ตัวของคนพุทธน่ะ
ครับ
ครับโดยที่ไม่ได้คำนึงว่า
เขามีทุนก้อนมหาศาลถึงเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการผลักดัน
ครับ ผมดูคลิปคลิปหนึ่งน่าจะเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยวิไลฮาลาลนะฮะครับ
ฮาลานเอ่ออ่าจำได้จำได้
เขาเขาบอกว่าเขามีรายได้จากการส่งออกซึ่งเป็นเงินรายได้ที่เข้าคณะกรรมการกลางอิสลามประมาณหกสิบล้านต่อปี
ดรวินัยดาหลันใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่าดรวินัย
ผมผมไม่มั่นใจแต่ว่าผมมีคลิปนี้อยู่นะ
ดร วินัยดาหลัน
ครับ เขาบอกมีการส่งออกเป็นหลายแสนล้านแต่ว่า เงินที่เข้าในเรื่องของค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นประมาณที่เข้าคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณหกสิบล้านอันนี้คือผมรู้สึก
เป็นตัวเลขที่เชื่อถือได้ไหมครับ
มันไม่ใช่มันไม่มีหลักการไม่มีตรรกะเขาไปอ้างว่าเป็นหน่วยงานจากต่างประเทศวิเคราะห์
ครับ ครับ
แต่ไม่ได้รับการยืนยันจากคนในบ้านเรา
ครับ
นะฮะอันนี้คือเขาอาจจะอ้างถึงที่มาเพื่อความชอบธรรมก็ได้แต่จริงๆแล้วผมมองดูว่าแค่ค่าธรรมเนียมในการตรวจแค่ค่าโน่นค่านี่นั่นเนี่ยผมดูแล้วโอ้โหเป็นทุนมหาศาล
ครับ ครับ
เราเคยจะตรวจสอบกันหลายครั้งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องรายได้ฮาลาลเนี่ยแต่ไม่เคยมีหน่วยงานไหนออกมาขานรับ
ครับ ครับ
ผมเคยเห็นคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็เห็นคำวินิจฉัยของหน่วยงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของภาษีสุดท้ายท้ายสุดก็คือดูเหมือนกับตรวจสอบแล้วแต่ไม่จริงจัง
ครับ ครับ
สุดท้ายก็ออกมาแถลงการเหมือนกับว่าตัวเองไม่มีอำนาจอะไรประมาณนั้นซึ่งเป็นเรื่องของ
ครับ ทีนี้อาจารย์คิดว่าด้วยทุนจากฮาลาลด้วยทุนจากตะวันออกกลางก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นกองทุนที่จะผลักดันพวกกบฏมุสลิมเหล่านี้ให้เข้าสู่สภามากขึ้น
ครับ
ณวันนี้เนี่ยเรามีสสมุสลิมอยู่ในพรรคประชาชาติส่วนหนึ่งแล้วก็กระจายอยู่ทุกพรรครวมแล้วประมาณสักเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณสักยี่สิบสามสิบคนคิดว่าเลือกตั้งเที่ยวหน้าเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่ด้วยเงินมหาศาลเหล่านี้อย่างน้อยเขาจะได้สสจังหวัดละหนึ่งคนถ้าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดบวกกับพรรคประชาชาติเนี่ยถ้าเขามีสสมุสลิมเป็นร้อยคนเนี่ยมันจะมีผลยังไงครับ
ครับ คือคืออย่าลืมอย่างนี้คุณนายผมอยากจะแลกเปลี่ยนกับพี่น้องแค่วันนี้เขามีสสมุสลิมไม่กี่คนเนี่ยเขายังทำงานใหญ่ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
อย่างคุณอนุมัติอามัดแล้วก็มีอีกคนแค่สองสามคนทำงานในเรื่องของพรบฮัจญ์ปีห้าเก้าเนี่ยเขาทำงานแค่ไม่กี่คน
ครับ ทำเรื่องใหญ่ได้
ทำเรื่องใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับ
ครับ
แล้ววันข้างหน้าผมถึงบอกไงถ้าเขามีสสสี่สิบห้าสิบคนในสภาเนี่ยผมบอกวันนี้พี่น้องเตรียมรับนายกรัฐมนตรีที่เป็นมุสลิมแน่
ครับ